นี่ฮะจัดเลยฮะสามอย่างเนี้ยนะ ปุ๋ยดินงามดีไอ้ปุ๋ยดินเผางามดีนะสลับบัว ตัวนี้ นะก็สลับต้นไม้นะ นะเล็กไม่เอาไม่เยอะเพราะว่ามีไม้ไม่เยอะหรอกนะนิดนิดหน่อยๆแล้วก็ เป็นปุ๋ยเกล็ด เร่ง อ่าเร่งใบตัวนี้อ่าเร่งต้นเร่งใบเร่งต้นนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตาม
วันนี้น้าเล็กก็จะมาซื้อปุ๋ยฮะปุ๋ยร้าน น้องกิ๊กเนี่ยนะ นี่ มีคุณแม่กำลังนับตังค์ครับวันนี้ขายดีมากๆเลยฮะนับตังค์ตลอดเลยฮะตังค์เข้ากระเป๋านี่ล้นแล้วฮะนะอ่าเนี่ยสุดยอดสุดยอดนี่ นี่ฮะ ร้านนี้เขาเรียกว่า น้าเล็กนี่มาขาประจำฮะซื้อปุ๋ยเนี่ยเนี่ย เป็นฮะ ออสโมโคสเนี่ยบำรุงต้นเนี่ยนะ ถุงอย่างเงี้ย เนี่ยสิบบาทโอ้โหก็ใช้ได้เยอะเหมือนกันนะใช้ใส่ต้นไม้ได้หลายต้น อันนี้บำรุงดอก นี่ สิบบาท ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดนะปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยละลายน้ำก็มีฮะเนี่ยเร่งดอกสี ส้มๆเนี่ยนะ เนี่ย สีฟ้าเนี่ยเร่งต้นนะใครที่ปลูกไม้ ที่จะต้อง ฉีดทางใบนะพ่น เนี่ยใช้ได้เลย เนี่ยกันเชื้อราก็มีกันแมลงก็มี เนี่ยเนี่ย หอยทากเหรอเนี่ยมีฮะแต่น้าเล็กยังไม่อยากฆ่าปล่อยให้เขากินไปก่อน เนี่ย นี่แบบตะกร้อก็มีใส่ปุ๋ยเนี่ยยี่สิบบาทเอง นะก็ลองแวะมาดู นะ แต่ที่เด็ดๆวันนี้นี่น้าเล็กมา ซื้อ ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยบัวปุ๋ยบัว เดี๋ยวน้าเล็กจะไปพิสูจน์ให้ดูว่า มันสวยจริงหรือเปล่านะปุ๋ยบัวเนี่ย ดินเผางามดีนี่แหละเนี่ยตัวนี้แหละถือว่าเด็ดของที่สุดของที่น้าเล็กใช้นะ มาร้านคุณกิ๊กเนี่ย ถือว่าโอเคเลย ใครที่ติดตามบัวของน้าเล็กเนี่ยที่บัวงามๆเพราะตัวนี้แหละฮะเนี่ยทีเด็ดของตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวน้าเล็กก็จะจัดหน่อย เอา มีบัวไม่เยอะก็เอาแค่ เนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะ
เร่งล่า
นะมีอะไรมีน้ำยาเร่งรากด้วยเหรอ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเนี่ยเนี่ยก็มีฮะเนี่ยโหร้านคุณกิ๊กมีของพวกนี้เยอะเหมือนกันนะนะก็ลองมาถามดูใครสนใจ อ่ะ จัดไปเลย ปุ๋ยงามดี <laughs> ของน้าเล็ก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาซื้อปุ๋ยกันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ จัดไปหนึ่งฮะจัดไปหนึ่งนี่ปุ๋ยงามดีเดี๋ยวน้าเล็ก ซื้อไปใส่บัวนะนะใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามร้านคุณกิ๊กได้ฮะส่งได้นะ ร้านนี้เขามีบริการนะ เนี่ยสวยๆเม็ดเท่ากับเนี่ยใหญ่กว่า เท่าประมาณหัวแม่มือฮะเหมือนเม็ดนมเลย นะ